คุณผู้ชมครับลุงปัญญากันรอบรู้วัย หกสิบเจ็ด ปีนะครับเป็นหัวหน้าคณะละครลิง ประกิต ศิษย์พระกาฬนะครับครั้งหนึ่งนั้นเคยนำละครลิงแสดงต่อหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า นะครับ และครั้งนั้น นอกจากจะยังความปลาบปลื้มมากับครอบครัวของลุงปัญญาแล้วนะครับเรายังได้เห็นพระองค์ท่านนะครับทรงแย้มพระสรวลขณะทอดพระเนตรด้วยติดตามจากรายงานครับ
อันดับแรกรู้จักกับนางเอกของเราคุณกาญจนาครับอ่าลุกขึ้นยืนโชว์หน่อยฮะนี่นักร้องสาวในคาเฟ่นะครับ นั่งให้สุภาพเออนั่นเออเอาขาลงหน่อยขาลงเออนั่งดีมึงไม่ต้องไปดูเขาไม่เห็นหรอกเออ คุณกาญจนานักร้องครับ ประกิตมองซ้ายครับ นางแคะเล็บไงครับ คุณ เดี๋ยวจะขอโทษนะเออตั้งใจนะ เอออย่าให้สูงมากนะ อย่างนี้เพื่อนมึงไม่ได้จิ้งจก เออมองข้างล่าง อ่ามองดูที่นั่นนั่นเพื่อนแล้วเปล่าน่ะมันหน้าเหมือนกับเราเปรียบเลยสงสัยจะเป็นเพื่อนประกิต ประกิตมองหาเพื่อนประกิตมองซ้ายเอากูช่วยจะได้ไวๆนะลูกนะเออประกิตมองซ้าย ประกิตมองขวาเงี้ยวโอเคครับใช้ได้เยี่ยมมากทดสอบสักหน่อย ระวังนะครับอย่าให้พลาดนะฮะ ถ้าพลาดนี่หัวผ่าสองซี่ ของทะลุหลังเลย แล้วข้างล่างหำหายแน่ระวัง ซ้ายซ้าย ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย ของ ตายแล้วครับก็ต้อง จะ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  จะจะจะ ใช้หลังเท้าหลังเท้าทีบหลังใช้หลัง โอเคอีกทีทีโด หนึ่งสองสาม อีกทีโด มาโช
สิบสอง ชีวิตในตระกูลกันรอบรู้กับ สามสิบ นักแสดงลิงในชื่อคณะประกิต ศิษย์พระกาฬสุดปลาบปลื้มอย่างหาที่สุดไม่ได้เมื่อวันอาทิตย์ที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้นำคณะละครลิงแสดงต่อหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ณ วังไกลกังวล
เราพอเวลาไปแสดงเห็นตอนที่ท่านท่านยิ้มอ่ะเรายิ้มตลอดพอพอเห็นลิง ท่านก็เริ่มแล้วแล้วก็เอาน้ำเอาผ้านะเช็ด ไอตอนนี้นั่งหัวเราะไปขำไปฮะแต่ท่านไม่ใช่หัวเราะกัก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 อะไรเงี้ย แค่ท่านทรงพระสรวลออกมานี่ พอเราเห็นเข้ามาก็ประทับใจในใจผมคิดว่าโอ้โหดีใจ เดี๋ยวไอ้ลูกชายนี่บอก พลังมาหมดเลยเมื่อมีพลังอันอันหนึ่งอันใดไม่รู้ที่มาบังคับให้เขาเล่นออกมาอย่างเต็มที่ ผมเองเนี่ยขนาดยืนเก่งอยู่หลัง ตัวเองก็ พอเห็นภาพนั้นน่ะ โรคหัวใจไม่รู้หายไปยังไงก็ไม่รู้จนทุกวันนี้ไม่กลับมาเลย เป็นพระมหากรุณาธิคุณนะเป็นบารมีของท่านแท้ ที่เรามีจิตใจที่ตั้งมั่นว่าจะให้ท่านได้มีความ สดชื่นหรือว่ามีรอยยิ้มให้เราได้เห็นสักนิดเถอะ นะเพราะตลอดชีวิตนี่มองดูรูปของท่านไม่เคย พระสรวลนะยิ้มไม่เคยยิ้ม มานาน ทำแต่งานอย่างเดียวอ่ะ ให้กับเราตอนนี้เราขอให้ท่านสักครั้งเถอะ อ่ะก็เป็นจริงอย่างที่ผมคิดไว้ว่า วันหนึ่ง ผมได้แสดงถวายแล้วผมจะตายก็ขอตายในหน้าที่นะครับที่ผมจะทำได้ดีที่สุดนะครับ
วันนี้ละครลิงคณะประกิต ศิษย์พระกาฬทำการแสดงอยู่ที่เมืองสวรรค์หรรษาบึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งวัชระลูกชายยืนยันว่าจะไม่ยอมให้ละครลิงสูญหายไปเพื่ออนาคตจะได้มีละครลิงให้ลูกหลานได้ดูสืบไป
นี่ฮะนี่ดู โอ้ ไอ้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 ตัวกลางไอ้ตัวกลางอะระวังหัวมึงนะ เออ ระวังไอ้นางเอกงัดใส่หำเนาะเฮ้ย เอาละเว้ย มีการโยนทิ้งมาแล้ว อ๋อ เฮ้ย ฮ่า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  ไอ้ไอ้มึงโยนใส่หัวเออ อย่าไปโยนว้ายเดี๋ยวลงหัวตะกล้อง ว้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮ่าฮ่า โอ้เอาละครับพอยัง ขอบคุณมากครับ ขอเสียงตบมือให้ด้วยครับโอ้โห เอาไอ้เนี่ยนั่งควงนี่ก็เฮ้ยพอแล้วเดี๋ยวเผาหัวมึง พอ ยังไม่พอเลย
เลียบแซมกระโทกถ่ายภาพ
กรา บ
Phassaphol โตหอมบุตรเนชั่นทีวีรายงาน
โอ้ ย ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับที่มา
นะฮะก็สุดปลาบปลื้มจริงๆนะฮะแล้วครั้งนั้นอย่างที่บอกไปพระองค์ท่านทรงแย้มพระสรวล
อืมเป็นภาพที่ทำให้มีกำลังใจจริงๆนะ
ใช่ ครับ
อย่างคุณเจ้าของคณะที่บอกโรคหัวใจที่เคยเป็น
หายเลย
หายเลย
ครับ
อืม